สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับครูน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเรามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีไทยกันดีกว่านะคะ เนื่องด้วยนะคะคลิปวิดีโอต่อๆไปนับจากนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของวรรณคดีไทยที่อยู่ในบทเรียนของนักเรียนกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องวรรณคดีที่อยู่ในบทเรียนนะคะ เรามาทำความรู้จักกับวรรณคดีไทยกันก่อนดีกว่า มาดูซิว่าวรรณคดีไทยเนี่ยคืออะไรและมีเรื่องไหนบ้างไหมที่นักเรียนเนี่ยรู้จักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ วรรณคดีคืออะไร วรรณคดีนะคะก็หมายถึงวรรณกรรมหรืองานเขียนนะคะที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งได้ดีมีสาระและมีคุณค่าทางวรรณศิลป์นะคะ การใช้คำว่าวรรณคดีเนี่ยเพื่อประเมินคุณค่าของวรรณกรรมนะคะเกิดขึ้นในนะคะสมัยรัชกาลที่6นะคะซึ่งเป็นพระราชกฤษฎีกาแต่งตั้งวรรณคดีสโมสรขึ้นนะในสมัยของ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่6นั่นเองนะคะก็คือผู้เดียวกับที่ตั้งกองเสือป่าหรือลูกเสือที่นักเรียนรู้จักกันนั่นเลยค่ะนะคะคือพระองค์องค์เดียวกันนะคะ โดยวรรณคดีที่ถูกยกย่องนะคะ โดยวรรณคดีสโมสรเนี่ยนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด14เรื่องนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ยนักเรียนก็สามารถไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าขออนุญาตไม่กล่าวถึงวรรณคดีทั้ง14เรื่องนั้นเนาะเพราะว่านะคะ เราต้องการที่จะเน้นดูที่สาระเนื้อหาของความหมายของวรรณคดีนะคะถ้าใครอยากรู้ว่า14เรื่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็สามารถ search engine ใน Google นะคะ เพื่อค้นหาได้เลยว่าวรรณคดีสโมสรนะคะแล้วมันจะขึ้นมาให้เลยว่าวรรณคดีที่ถูกยกย่องทั้ง14เรื่องเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ วรรณคดีนะคะเป็นวรรณกรรมที่ถูกยกย่องว่าเขียนดีแต่งดีมีคุณค่าเนาะเรารู้อยู่แล้วนะคะซ้ำนะคะยัง สามารถให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์สะเทือนใจเกิดอารมณ์ความรู้สึกไปตามเนื้อเรื่องได้ด้วยนะคะถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบัน ก็เป็นเสมือนกับนิยายนั่นแหละนะคะแต่วรรณคดีเนี่ยนะคะเขาจะมีอารมณ์ทางวรรณศิลป์ที่มากกว่านิยายของปัจจุบันอยู่มากพอสมควรเลยแหละนะคะเพราะว่าวรรณคดีส่วนใหญ่นะคะจะแต่งโดยนะคะคำประพันธ์ ประเภทของบทร้อยกรองนั่นเองนะคะก็คือเหล่าบรรดาโคลงฉันท์กาพย์กลอนร่ายทั้งหลายแหละนะคะเขาจะนำเอามาแต่งเป็นวรรณคดีเพราะมันทำให้ภาษาเนี่ยมีความสละสลวยสวยงามนะคะและทำให้เวลาที่อ่านเนี่ยรู้สึกมีความไพเราะ ซ้ำยังได้รับอารมณ์อีก มุมหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งเนาะถ้าเกิดใครที่เคยลองอ่านวรรณคดีนะคะที่เป็นต้นฉบับหรือ ฉบับที่เขาเอามาตีพิมพ์ที่เป็นรูปแบบของ บทร้อยกรองอยู่เนี่ยนะครับถ้านักเรียนลองอ่านเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าภาษาที่เขาใช้นะครับมันจะมีภาษาที่นะคะ เป็นภาษาที่สวยงามเป็นภาษาที่มีความไพเราะเพราะพริ้งเสมือนบทเพลงเพราะมีคำคล้องจองอยู่เยอะแยะมากมายเนาะตลอดจนทั้งตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องของวรรณคดีเรื่องนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ และนะคะวรรณคดีเนี่ยก็ยังแฝงคุณค่าอีกมากมายในเนื้อเรื่องเนาะเรามาดูซิว่านะ คุณค่าทางวรรณคดีเนี่ยนะคะที่วรรณคดีให้กับผู้อ่านเนี่ยมีอะไรบ้างลองมาดูกันนะคะ คุณค่าของวรรณคดีไทยนะคะคุณนำสามารถแตกแยกย่อยออกมาได้ทั้งหมด8หัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ หัวข้อแรกค่ะคือคุณค่าด้านคุณธรรมนะคะ คุณค่าทางคุณธรรมคือยังไงนะคะวรรณคดีนะคะก็ เป็นเสมือนเรื่องเล่าเรื่องนึงเนาะจะบอกอย่างนั้นก็ว่าได้นะที่ให้ทั้งคุณค่าด้านของความบันเทิงด้วยเนาะแล้วก็คุณธรรมเนาะเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็มีการแฝงเนาะข้อคิดต่างๆนานามากมายเลยนะคะวรรณคดีหนึ่งเรื่องเนี่ยอาจให้นะคะคุณค่าด้านคุณธรรมเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยซ้ำนะคะคุณธรรมอะไรบ้างล่ะความกตัญญูกตเวทีความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือในหนึ่งเรื่องเนี่ยอาจจะแฝงมากกว่านะคุณธรรมหนึ่งประการก็ได้นะคะอันนี้ก็คือคุณค่าที่แฝงอยู่ในวรรณคดีเช่นอะไรล่ะเช่นสังทองใช่ไหมคะตอนกำเนิดพระสังนะคะ คุณค่าที่ได้จากตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของความกตัญญูใช่ไหมที่พระสังเนี่ย นะคะมีต่อแม่เนาะ แม่ที่ เลี้ยงดูพระสังมาถึงแม่เนี่ยจะ ไม่เคยหน้าพระสังเพราะว่าพระสังเนี่ยตอนที่เด็กเนี่ยนะคะ แฝงตัวอยู่ในเปลือกหอยนะคะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่ก็ยังฟูมฟักเลี้ยงดูมาอย่างดีเพราะว่าเป็นลูกของตนเองใช่ไหมคะพระสังเนี่ยนะคะที่แฝงในเปลือกหอยเนี่ยก็เห็นแม่ของตัวเองเนี่ยลำบากนักลำบากหนา ออกไปเก็บฟืนเก็บผักโน่นนี่นั่นมากมายเนาะ ซ้ำกลับมาก็ยังมาหุงหาอาหารดูแลตายายเนาะ พระสังเห็นอย่างนั้นใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่า อยากช่วยเหลือแม่ออกมาจากสังออกมาจากหอยเพื่อที่จะมา ทำงานบ้านแทนแม่ให้แม่เนี่ยได้พักผ่อนบ้างนะลดภาระนะอันนี้ก็คือคุณค่าที่แฝงอยู่ในวรรณคดีนะคะเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังเนาะก็เป็นคุณค่าด้านคุณธรรมหรืออย่างเรื่องราชาธิราชก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความจงรักภักดีใช่ไหมคะอย่างตอนกำเนิดมกโทนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่มกโทเนี่ยซื่อสัตย์ต่อนะคะพระเจ้าแผ่นดินเนาะในตอนนั้นนะคะ ก็จะเป็น พระร่วงเนาะตอนนั้นนะคะก็จะมี มกโทเนี่ยไปรับใช้พระร่วงตอนที่ อยู่ในวังเนาะเป็นนายช้างใช่ไหมคะ พระร่วงให้โอกาสมกโทเนาะที่เป็นเสมือนกับ คนต่างด้าวนะคะคือคนต่างถิ่นเนี่ยเข้ามาทำงานก็ เสมือนกับให้โอกาส มกโทก็สำนึกในบุญคุณก็เลยช่วยเหลือนะคะพระร่วงอยู่หลายครั้งหลายคราวเนาะอย่างที่นักเรียนเคยเรียนมาก็จะเป็นตอนที่พระร่วงเนี่ยนะคะ เสด็จไปหามัคคโทที่ คอกช้างใช่ไหมคะที่โรงช้าง มัคคโทก็ถวายผักกาดที่ตัวเองปลูกเนี่ยนะคะให้กับพระร่วงเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ อันนี้ก็ถือเป็นการแสดงความกตัญญูแล้วก็ความจงรักภักดีเนาะที่เป็นคุณธรรมอีกด้านหนึ่งนะคะต่อมาค่ะคุณค่าทางวรรณศิลป์นะคะ คุณค่าทางวรรณศิลป์ก็อันนี้เนาะ จะพูดถึงในเรื่องราวของภาษาที่ใช้ในเรื่องนะคะวรรณคดีแต่ละเรื่องก็จะมีการใช้ภาษาเนาะที่ เหมือนบ้างแตกต่างบ้างนะคะ ก็คือการแต่งวรรณคดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เป็นบทกลอนอย่างเดียวมันมีเป็นกาพย์เป็นโคลงเป็นฉันท์เป็นร่ายก็มี หรือแต่งเป็นแบบคำอ่านธรรมดาของเราเป็นบทร้อยแก้วก็มีนะคะหรือแต่งเป็นบทละครก็มีก็คือมันสะท้อนในคุณค่าของการใช้ภาษาได้วรรณศิลป์ก็คือการใช้ภาษาที่เหมาะสมและก็สวยงามทำให้ผู้อ่านนะคะ สามารถรับรู้เนาะแล้วก็ อินใช้คำว่าอินกับเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องนั้นได้ สามารถที่จะนะคะนำเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องนั้นเนี่ยออกมาประมวลผลเนาะแล้วก็ตีความหมายเนาะ เพื่อสัมผัสความสวยงามในวรรณคดีได้นะคะอันนี้ก็คือคุณค่าของวรรณศิลป์นั่นเองนะคะต่อมาค่ะคุณค่าทางปัญญานะคะคุณค่าทางปัญญาก็คือเนาะอันนี้สะท้อนไปถึงเรื่องของการที่กวีเนี่ยนะคะ มีการรู้จักใช้คำเนาะรังสรรค์ขึ้นมาเป็นวรรณคดีเป็นเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องได้เนี่ยจริงๆวรรณคดีแต่ละเรื่องก็จะมีคุณค่าทางปัญญาที่แตกต่างออกไปอีกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปในเรื่องของวรรณศิลป์นะคะว่าเขาเนี่ยนะคะแต่งออกมาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่จะใช้เป็นเนื้อกลอนเดียวกันทั้งหมดเนาะมันมีความแตกต่างกันเป็นกลอนเป็นโคลงเป็นฉันท์เป็นกาพย์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ คราวนี้เนี่ยเขาจะต้องใช้ปัญญาในการที่รังสรรค์บทความออกมาเพื่อให้มันกลายเป็นเนื้อเรื่องได้ซ้ำยังจะต้องมาประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์เนื้อเรื่องให้เรียงร้อยต่อกันได้และเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันอันนี้ก็คือสะท้อนคุณค่าด้านปัญญาของกวีผู้นั้นด้วยนะคะแล้วเราได้รับคุณค่าทางปัญญาจากการอ่านวรรณคดีอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือได้แน่นอนค่ะ ถ้าเราอ่านวรรณคดีและเรารู้จักในการวิเคราะห์ วิเคราะห์เนื้อเรื่องวิเคราะห์ถึงภาษาที่ใช้วิเคราะห์ ถึงประเด็นปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในวรรณคดีวิเคราะห์ตัวละครต่างๆนานาที่เกิดที่อยู่ในเรื่องนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะเอา ตัวนั้นเนี่ยนะคะมาประมวลเป็นกระบวนการคิดของตัวเองได้ สะท้อนในเรื่องของการที่เราสามารถนำเอาเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยนะคะลอกเสียใช้คำว่าลอกสิ เป็นแรงบันดาลใจนะคะอาจจะเอาเนื้อกลอนเนี่ยมาแต่งเป็นกลอนของตัวเองยึดเป็นบทครูอันนี้ก็คือคุณค่าในด้านของปัญญาก็คือการรู้จักใช้นะคะ คำของกวีการรู้จักใช้บทประพันธ์ของกวีและสำหรับผู้อ่านก็คือการวิเคราะห์เนื้อหาของเนื้อเรื่องให้ได้อันนี้ก็คือสะท้อนของปัญญาคุณค่าทางอารมณ์นะครับคุณค่าทางอารมณ์ก็คือแน่นอนเลยค่ะวรรณคดีทุกเรื่องเนาะเนื้อเรื่องก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะเช่นถ้านักเรียนอ่านเรื่องรามเกียรติ์นะคะ รามเกียรติ์เนี่ยถือเป็นนะคะวรรณคดีที่เป็นมหากาพย์สงครามอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างเนาะทัพของพระรามแล้วก็ทัพของทศกัณฐ์นะคะผู้เป็นเจ้าแห่งกรุงลงกานะคะอันนี้ก็จะมีคุณค่าทางอารมณ์เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงนะคะกลยุทธ์สงครามด้วยนะคะกลยุทธ์สงครามไม่พอยังพูดไปถึงเนาะ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ บทที่มันแบบ จะพูดไงดี มันจะมีความเหมือนหนังแอคชั่นน่ะ มันไม่ใช่ว่าสงครามแบบสงครามจ๋าแบบ สู้รบปรบมือเอามีดฟันกันไม่ใช่คือหนังแอคชั่นคือมันจะมีรสชาติอื่นแฝงอยู่นั้นด้วยมากมายเลยนะวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์น่ะนะคะหรืออย่าง ถ้านักเรียนไปอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามอย่างเงี้ยนะคะ คุณค่าทางอารมณ์ก็จะอีกมุมนึงเนี่ยก็จะเป็นตอนที่นางวันทองเนี่ยนะคะจะต้องบอกลาลูกรักของนางก็คือพลายงามใช่ไหมคะ ดังบทที่ว่านะคะ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล ต้องจำจากมารดาด้วยอาลัย เมื่อเติบใหญ่จึงจะมาหาแม่คุณอย่างนี้เป็นต้นก็คือมันจะต้องลาจากกันแล้วอ่ะอารมณ์ตอนนั้นมันก็จะเศร้าไปเลยนะคะ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอนอำนวยพรพายน้อยละห้อยให้พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย อันนี้มันก็เหมือนเป็นการสั่งสอนลูกคืออะไรรักลูกมากๆคือจะต้องไปแล้วนะคะถ้าเกิดใครอ่านไปแล้วจะสามารถอินกับเรื่องราวได้ก็จะน้ำตาไหลพรากออกมาเลยนะคะก็คือมันสะท้อนอารมณ์ถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะว่าแบบ เลี้ยงดูฟูมฟักมาวันนี้ต้องมาจากกันแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือคุณค่าของอารมณ์นั่นเองนะคะซึ่งแต่ในเรื่องแต่ละเนื้อหาเรื่องเดียวกันน่ะต่างตอนน่ะอารมณ์ก็ต่างกันแล้วนะคะต่อมาค่ะคุณค่าด้านวัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็จะพูดไปถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของศาสนาด้วยนะคะ วรรณคดีหลายเรื่องเลยนะคะจะมีคุณค่าของวัฒนธรรมแฝงอยู่เนาะเช่นถ้าเป็นวรรณคดีแบบ ที่เป็นเรื่องราวพื้นถิ่นของไทยแท้ๆอย่างเช่น ขุนช้างขุนแผน ไกรทอง อย่างนี้เป็นต้นนะก็คือเขาจะมีความ สะท้อนคุณค่าของวัฒนธรรมไทยอย่างชัดเจนเพราะว่า เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับมันกล่าวถึงสถานที่ที่มีอยู่จริงเช่นขุนช้างขุนแผนก็มีจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีเป็นหลักใช่ไหมคะ ไกรทองก็มีจังหวัดพิจิตรซึ่งเราก็รู้เลยว่าจังหวัดพวกนี้มันมีอยู่จริงถูกไหมคะสะท้อนวัฒนธรรมยังไงก็ในเรื่องขุนช้างขุนแผนเขาก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนสมัยนั้นว่าเป็นอย่างไรสะท้อนถึงความเชื่อว่าคนสมัยนั้นเนี่ยนะคะอย่างขุนแผนเนี่ยนะคะ จะต้องไปเรียนวิชาอาคมใช่ไหมคะจากในวัดอย่างเงี้ยก็สะท้อนว่าสมัยอดีตเนี่ยแสดงว่าในยุค ของขุนแผนเนี่ยนะคะขุนแผนจะอยู่ในช่วงยุคของอยุธยาเนาะถ้าตามเนื้อเรื่องของเขานะคะ นะคะจะอยู่ในยุคของพระภาษานะคะเป็นช่วงของอยุธยานะคะคราวนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องก็สะท้อนถึงกับว่า ขุนแผนเนี่ยจะต้องไปเรียนวิชาจากในวัดแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่านะคะวิชาอาคมเนี่ยเป็นสิ่งที่นะคะจำเป็นจะต้องมีติดตัวเพราะว่าหากใครมีวิชาอาคมเนี่ยแสดงว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เก่งกาจใช่ไหมคะ ทหารเอ่ยใดเอ่ยเนี่ยจะต้องเรียนวิชาอาคมเอาไว้นะยุคสมัยนั้นก็เป็นงั้นจริงๆนะคะถ้าเกิดใครเรียนประวัติศาสตร์มาก็จะรู้ว่าสมัยนั้นเนี่ยนะคะเขาจะเชื่อเรื่องคาถาวิชาอาคม การอยู่ยงคงกระพันแก่งกล้าทหารเนี่ยจะต้องเรียนรู้จะต้องมีเอาไว้นะคะ หรือแม้แต่นะคะ อ้าวเรื่องไก่ทองอย่างเงี้ยนะคะการปราบที่เราเห็นว่าไก่ทองไปปราบจระเข้คือเจ้าชาละวันใช่ไหมสะท้อนยังไงก็สะท้อนถึง แสดงว่าสมัยนั้นเนี่ยนะคะผู้คนเนี่ยอาศัยอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมคะวัฒนธรรมของการตั้งรกรากอย่างนี้เป็นต้นเนาะว่าบ้านของคนเนี่ยต้องตั้ง ริมน้ำนางตะเภาแก้วตะเภาทองเนี่ยโดนชาละวันเนี่ย นะคะมาลักพาตัวตอนไหนนะคะ ตะเภาแก้วก็โดนชาละวันมาลักพาตัวตอนที่นางเนี่ยลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำใช่ไหมซึ่งท่าน้ำของนางในเรื่องก็บอกว่าอยู่หน้าบ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือสะท้อนถึง วัฒนธรรมของการปลูกที่อยู่อาศัยนะคะปลูกบ้านปลูกเรือนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาปลูกกับริมน้ำอันนี้คือชัดเจนเนาะก็คือด้านของวัฒนธรรมนะคะประวัติศาสตร์ด้านศาสนามีไหมมีค่ะ ศาสนาก็อย่างในสุภาษิตพระร่วงนะคะสะท้อนถึงศาสนาความเชื่อที่ว่านะคะสวรรค์มีจริงนรกมีจริงใครทำกรรมอะไรเรื่องได้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น พระมาลัยคำฉันอย่างนี้ก็คือสะท้อนในเรื่องราวของบาปกรรมบาปบุญคุณโทษอันนี้ก็เกี่ยวเรื่องของความเชื่อทางศาสนานะคะ หรือแม้แต่สามัคคีเทศคำฉันอันนี้ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะกามมนิตวาสิถีก็กล่าวถึงสมัยของพุทธกาล ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ก็เยอะแยะมากมายศาสนาอื่นก็มีศาสนาพราหมณ์ก็อย่างรามเกียรติ์นะคะก็อยู่ในศาสนาพราหมณ์นะคะมัทนาพาธาอย่างเงี้ยก็มีแอบแฝงศาสนาพราหมณ์อยู่ในตัวนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณค่าทางวัฒนธรรมและ นะคะขนบธรรมเนียมประเพณีประวัติศาสตร์ที่แฝงอยู่ในวรรณคดีนะคะต่อมาค่ะคุณค่าทางกระบวนการคิดคืออะไรกระบวนการคิดก็คืออย่างสืบเนื่องไปทางของปัญญานะคะคือการที่เราเนี่ยรู้จัก ประมวลผลความคิดนะคะประมวลผลความคิดของเนื้อเรื่องเช่นเนื้อเรื่องมันมาเป็นแบบนี้ ความ make sense ขอจะใช้คำทับศัพท์นิดนึงความ make sense ของเนื้อเรื่องมันดู make sense กันไหม อย่างเช่นนาง ตะเภาแก้ว คุณขาคุณลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ นะคะ แล้วคุณรู้ทั้งรู้ว่าจระเข้มันดุมากนะคะคุณรู้ทั้งรู้นะนางตะเภาแก้วไม่ใช่ไม่รู้นะคะว่าจระเข้อาละวาดช่วงนั้นนางรู้แต่นางก็ลงไปอาบน้ำในท่าน้ำก็ดูอิตาเข้นะคะคาบลงไปนะคะ อันนี้ความมีเซนส์ถ้าความเป็นจริงนักเรียนรู้ไหมว่า ถ้ามีจระเข้อยู่ในน้ำนักเรียนจะลงไหมก็คงไม่ลงใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ เนาะด้วยความวรรณคดีเนาะมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะคะหรือ นะคะหรือเอาง่ายๆเลย ครูดำติดใจกับเรื่องนี้มากนะคะเรื่องอุทัยเทวีนะคะ พ่อกับแม่ของนางอุทัยเทวีนะคะ พ่อของนางอุทัยเทวีเนี่ยเป็นเทวดาแม่ของนางอุทัยเทวีเป็นพญานาคนะคะ นางพญานาคเนี่ยก็คลอดลูกเอาไว้เนาะ บนฝั่งเป็นไข่ใช่ไหมคะคลอดเอาไว้คางคก นึกพิลึกพิเรนอะไรมากินไข่พญานาค คุณ ปกติคางคกกินแมงกินมดกินอะไรก็ว่ากันไปอยู่ดีๆนึกพิลึกพิลั่นอยากกินไข่พญานาค พอกินไข่พญานาคก็เป็นไงจ๊ะโดนพิษพญานาคตาย ตายก็ ไปตายอยู่ข้างไข่พญานาคที่ตัวเองจะกินนั่นแหละ นางอุทัยเทวีค่ะเป็นธิดาพญานาคเนาะนางก็ออกมาจากไข่จ้ะ เห็นคางคกก็โอ้โหคางคกนางทำไงจ้ะแทนที่จะรังเกียจรังชังไม่จ้ะสิงร่างซะเลยนะคะอันนี้คือความไม่ make sense ของวรรณคดีไทยนะคะแต่ว่าเราก็อ่านเอาไปเนาะอ่านเอาสนุกสนุกนะคะอย่าไปคิดอะไรมากมายขำๆนะคะก็ ลองเอามาคิดเล่นๆก็ได้หรืออย่างวรรณคดีเรื่องอื่นๆเนาะอาจจะไม่ได้คิดความ make sense ก็ได้อาจจะคิดถึงเรื่องราวที่ในเรื่องอ่ะมันเป็นยังไง มันให้อะไรกับเราอันนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องว่ามา make sense ไม่ make sense เหมือนครูนำ นะคะต่อมาค่ะคุณค่าทางด้านศิลปะนะคะอันนี้เนาะ นักเรียนมองที่ฉากข้างหลังค่ะวรรณคดีที่อยู่ข้างหลังนักเรียนนะคะอันนี้มีหลายเรื่องมากเลยนะคะ เช่นนะคะ ภาพบนสุดนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะนักเรียนจะเห็นเป็นริมๆตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือจากเรื่องกนกเลขานะคะ ต่อมาค่ะนะคะอันนี้นักเรียนจะรู้จักนะคะข้างบนคือใครคะหนุมานนะคะจากเรื่องรามเกียรติ์เนาะอันนี้ถูกมาทำเป็นโขนนะคะส่วนอันนี้นะคะทำเป็นละครนอกนะคะ ขอโทษทีค่ะเป็นละครในนะคะเป็นการแสดงแบบละครในก็คือใช้ผู้หญิงทั้งหมดในการเล่นละครนะคะ หรืออย่างข้างล่างนะคะนักเรียนได้รู้จักนะคะกับรายการ The Masked Singer นะคะก็คือการที่เขาเอาวรรณคดีไทยนะคะมาทำเป็นหน้ากากต่างๆนานาเนาะอย่างนี้ก็หน้ากากเมขลา หน้ากากโหนวิชัยคาวีหน้ากากสนน้อยเรือนงามหน้ากากนางวันทองนี้เป็นต้นนะคะก็คือสะท้อนคุณค่าทางศิลปะนะคะก็คือการที่นำเอาวรรณคดีเนี่ยนะคะเมื่อเราได้ศึกษานะคะ แล้วเรารู้จัก นำออกมาค่ะวรรณคดีหลายเรื่องไม่ได้ถูกแต่งมาเพื่อให้อ่านสนุกๆนะ ถูกแต่งและนำออกมาเป็นบทละครเช่นรามเกียรติ์ถูกมาทำเป็นโขน ลักษณะวงศ์กนกเลขาอุณรุตถูกเอาไปทำเป็นละครนอกละครใน เงาะป่าก็ถูกเอาทำเป็นละครอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้แต่ ทำเป็นบทเพลงอย่างเช่นเพลงยาวถวายโอวาทก็เป็นวรรณคดีนะคะที่ถูกเอามาทำให้มันกลายเป็นผลงานศิลปะได้นอกจากตัวหนังสือแล้วก็ยังเอามาทำให้มันเป็นบทขับร้องก็ได้เป็นการแสดงก็ได้นะคะอันนี้ก็คือคุณค่าของวรรณคดีในด้านของศิลปะเนาะ นะคะต่อมาค่ะ คุณค่าทางทักษะเชิงวิจารณ์นะคะอันนี้ก็ เนาะจะต้องเจาะลึกไปถึงในเรื่องของการที่เราเนี่ยพูดถึงวรรณคดีแล้วนำมาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะว่าแต่ละเรื่องเนี่ย มันให้อะไรกับเราได้บ้างนะคะก็คืออันนี้ก็คือคุณค่าของวรรณคดีที่นะคะคุณนำสามารถเอามาให้เรียน สรุปได้นะมีทั้งหมด8หัวข้อดังนี้นะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูซิอันนี้นะคะคุณนำซิว่าเป็นวรรณคดีที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องอะไรคะ พระอภัยมณีนั่นเองนะคะนักเรียนน่าจะคุ้นเคยเพราะเคยเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะหรือใครที่ไม่เคยเรียนผ่านมาก็ น่าจะพอรู้จักแหละนะเพราะถือเป็นวรรณคดีที่โด่งดังอลังการมากนะคะเป็นผลงานชิ้นเอกของท่านสุนทรภู่นะคะซึ่งเป็นกวีเอกของไทยนะคะต่อมาค่ะเรื่องที่2คือเรื่อง สังทองนั่นเองนะคะอันนี้ก็ชื่ออยู่ข้างบนอยู่แล้วเนาะก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เนาะดูก็น่าจะออก ต่อให้ไม่มีชื่อก็น่าจะดูออกเลยเพราะว่าอะไรคะเห็นเด็กออกมาจากหอยสังขนาดนี้น่าจะเป็นเรื่องอื่นเป็นไม่ได้นะคะต่อมานักเรียนลองเดาซิว่าภาพที่3เนี่ยนะคะเป็นวรรณคดีเรื่องอะไร เห็นมียักษ์มีวานอนอย่างนี้แสดงว่าเป็นเรื่อง รามเกียรติ์อย่างแน่นอนนะคะ เห็นในภาพนี้คือพญายักษ์ทศกัณฐ์นะคะที่ตอนออกศึกออกทัพนะคะ สู้กับพระรามนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ คือเรื่องเงาะป่านะคะซึ่ง นักเรียนน่าจะได้เรียนในตอนป.4 นะคะ วรรณคดีเรื่องเงาะป่าซึ่งเป็นบทประพันธ์ของรัชกาลที่5นะคะซึ่งเค้าโครงเนี่ยก็มาจากเรื่องจริงด้วยนะคะมาจากเรื่องจริงของนะคะ ชาวเงาะที่อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะคะเป็นเรื่องจริงที่ถูกเล่าขานจากแม่เฒ่าเงาะเนาะแล้วก็นำมานะคะดัดแปลงเป็นวรรณคดีนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องนี้นะคะนักเรียนก็น่าจะรู้จักกันดีซ้ำเพิ่งถูกทำเป็นบทละครเพิ่งถูกทำเป็นละครโทรทัศน์เมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะถูกทำเป็นละครในเรื่องวันทองใช่ไหมที่ฉายทางช่องวันนะคะอันนี้คุณนำไม่ได้สปอนเซอร์เลยเขาหรอกนะคะแต่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ขุนช้างขุนแผนก็ถือเป็นวรรณคดีที่สะท้อน ประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่ามีเรื่องราวที่ เกิดขึ้นในสถานที่จริงเนี่ย หลายที่เลยก็ว่าได้นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีอย่างนี้เป็นต้นเนาะ อยุธยาอย่างนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องราวที่ นะคะมีประวัติศาสตร์เนี่ยสอดแทรกอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะต่อมาค่ะราชาธิราชนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็น วรรณคดีประวัติศาสตร์เหมือนกันเนาะเพราะว่า นะคะ บุคคลในเรื่องเนี่ยนะคะมีตัวตนอยู่จริง จะบอกว่ากว่า 90% เลยก็ว่าได้นะคะในเรื่องเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะคะ เช่นตัวของมักกะโทเองนะคะซึ่งเป็นชาว มัตตมะนะคะก็มีตัวตนอยู่จริงนะคะ พระร่วงเจ้าก็มีตัวตนอยู่จริงค่ะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะหรือแม้แต่บุคคลต่างๆนานาที่ ถูกกล่าวถึงในเรื่องนะคะหลายคนเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะคะกว่า 90% เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเรื่องราชาธิราชจึงนับว่าเป็นหนึ่งในวรรณคดีที่เป็นจดหมายเหตุ ในการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะอันนี้ก็คือวรรณคดีที่ได้เรียนน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะก็คือทั้ง6เรื่องนี้นะคะเพราะนักเรียนน่าจะเคยเรียนมาหรืออาจจะได้เรียนเนาะใน บทเรียนนะคะที่ศึกษาธิการเนี่ยกำหนดมาเอาไว้ให้เรียนนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะจะเป็นเรื่องราวเนาะเกี่ยวกับวรรณคดี เรื่องไหนนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ